สวัสดีนะคะ ชื่อจริยาบุตรเนตรนะคะ วันนี้จะขออนุญาตมาแบ่งปันนะคะ หัวข้อที่ประทับใจจากการเข้าร่วมฝึกอบรมบุคลิกภาพสร้างได้นะคะ ดิฉันนางสาวจริยาบุตรเนตรนะคะ เป็นนิสิตระดับปริญญาเอกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับคอร์สในวันนี้นะคะ รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ ส่วนประเด็นที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็คือการที่ได้ทราบถึงระดับของเสียงของคนเรานะคะ ว่าแบ่งออกเป็นสามระดับนะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็นระดับสูงกลางและต่ำนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้รับเข้าฝึกอบรมในคอร์สเนี้ยก็จะไม่ได้คำนึงถึงระดับเสียงที่ตนใช้นะคะ แต่ปัจจุบันก็ทำให้ทราบว่าวันนี้หากเราต้องการที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ฟังให้มาสนใจการฟังของเราเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ระดับเสียงที่ค่อนข้างสูงนะคะ เข้าเข้ามาดึงดูดนะคะ ตัวอย่างตัวอย่างเห็นได้ชัดก็คือเวลาที่เราไปที่ห้างสรรพสินค้าก็จะมี พนักงานแนะนำสินค้า เราเดินเข้าไปเราจะได้ยินเสียง สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้เรามีรายการโปรโมชั่นนะคะ นาทีทองนะคะ หากท่านซื้อภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ เราจะแถมให้ท่านอีกหนึ่งแถมหนึ่งเข้ามากเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษไม่เคยมีที่ไหนมาเลย สังเกตไหมคะ พอเราเดินเข้าไปปุ๊บเราก็จะรู้สึก เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไร สามารถที่จะดึงความสนใจจากการที่เราจะเดินไปด้านนี้ เราก็จะเดินไปด้านนี้ อันนี้ก็คือการนำเสียงสูงนะคะ มา ใช้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือสินค้า ส่วนระดับที่สองนะคะ ก็เป็นระดับเสียงกลางๆ ก็คือเสียงที่ดิฉันกำลังพูดอยู่ก็คือเป็นเสียงโทนที่ให้เนื้อหาหรือการพูดคุยในระดับปกตินะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเสียงในระดับที่ฟังง่ายแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำให้ผู้ฟังรู้สึกอึดอัดหรืออะไรนะคะ สุดท้ายอีกหนึ่งระดับเสียงก็คือในกรณีที่เราอยากจะเน้นย้ำเน้นเตือนหรือไฮไลท์ข้อความข้อมูลที่เราจากการต้องการที่จะสื่อสารไปยังผู้ฟังนะคะ เราอาจจะต้องใช้ระดับโทนเสียงต่ำพร้อมทั้งมีการเว้นจังหวะนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยทราบว่าตรงจุดนี้คือจุดที่เรากำลังเน้นย้ำและมีความสำคัญ อันนี้ดิฉันจะลองลองฝึกดูนะคะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถูกหรือเปล่าก็พยายามที่ที่จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยมาฝึกฝน ก็อย่างเช่นว่า ทุกท่านรู้ไหมคะ ว่าคนเรานะคะจะสร้างความประทับใจให้กับบุคคลที่เราไปเจอในครั้งแรกเนี่ยภายในกี่ วินาที ภายในกี่นาที ลองเดากันดูไหมคะ วันนี้ถ้าเรารู้เราอาจจะนำมาประยุกต์ใช้ในการที่เราจะนำไปพบปะผู้คนได้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไม่เกินเจ็ดวินาที ถูกไหมคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าวันนี้คนเราเวลาที่เจอกันแวบแรกปุ๊บ เราจะมีการมอง ไปที่คนเหล่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะพินิจพิเคราะห์เขา แล้วเราก็จะรู้สึกประทับใจหรือไม่ประทับใจ ก็จะขึ้นอยู่กับเจ็ดวินาทีแรก ไม่เกินเจ็ดวินาทีแรกนะคะ จะอยู่ในช่วง สามถึงเจ็ด วินาที และหลังจากนั้นนะคะ ภายในสี่นาทีเนี่ย คนที่เขาเจอเราเนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นต่อตัวเราเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้เจอเราประมาณ สี่ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นโอกาสที่เราจะต้อง คว้าไว้นะคะ ทุกนาทีแรก ทุกวินาทีแรกที่เราได้มีโอกาสได้ได้พบผู้คนนะคะ อันนี้คือหลักหนึ่งที่อยากจะมาเน้นย้ำแล้วก็ส่งทอดถึงเคล็ดลับดีๆให้กับผู้ฟังนะคะ อันนี้ดิฉันขอจบการ เล่าเรื่องราวความประทับใจในวันนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ